พี่น้องครับ พอดีมีพัสดุนะครับ พัสดุ ส่งถึงอาจารย์คม แต่ฮู้แล้วล่ะครับว่าเป็นอีหยังในนี่ครับอันนี้เป็นของน้องสอยนะครับ น้องสอยจากนครนายกคนร้อยเอ็ดนะครับเพิ่นไปค้าขายเปิดร้าน ขายต้นไม้ขายหลายๆอย่างครับไม้ประดับหลายๆอย่างครับอยู่นครนายก เพิ่นฝากเสือมาให้พี่น้องครับ ฝากเสือมา3 ปีแล้วครับ เป็นเสือเล่นสงกรานต์บ่ง่ายซะครับ3 ปีแล้วตั้งแต่ปี63ตั้งแต่ปี63 63 64 65 3 ปีแล้วครับปัจจุบันก็เลยสิให้ป้า พอดีป้าเพิ่น บ้างให้ป้าเปิดให้เบิ่งแน่ดอก
<laughs> สวัสดีค่ะ
ป้าตุ้ยครับ
มาส้มเสือน้ำกันเด้อบาทนี่
เออ ป้าตุ้ยสิมาเปิดให้พี่น้องเบิ่ง ขอบคุณน้องสอยหลายๆครับ ได้บุญได้หลายนะครับ เพิ่นบอกว่าเสือนี้ มันมีแต่ไส้เล็กเด้อนะไส้น้อยพอนะ เบอร์ S เบอร์ M อาจารย์ใส่เบอร์ M ได้บ่ก็เรียกว่า <laughs> มันใส่บ่ได้ดอกแต่ L ก็ใส่บ่ได้ สรุปแล้วก็ใส่ได้ XL พุ่นละ เก็บไว้ปีกายไปถ้าใส่สองตัวก็เลยไปสอยดาวน้ำเพิ่น ตามเพชร เสื้อ แบบ ลงหลายอยู่ลงหลายตัวเนาะตั้งแต่ ลงว่าสิ สงกรานต์พอถือสงกรานต์กันเลยนั่นเลย ถือสงกรานต์กันเลย
เออใหญ่อยู่ดอก
ในอยู่เดี๋ยวเบิ่งกันครับเบิ่งกัน
เอาเด้อเด้สมควรอยู่เด้อล่ะ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ได้จักโตเบิ่งเด้อได้นับ
เบอร์ M เบอร์ M เบอร์ M
1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ดี10ดี
9ดี10ดี
9ดี10ดีอันนี้ใส่หยังใส่ M ใส่ S เออนี่ใส่
M M
S เอากัดใหญ่คล้ายๆกันเด้อล่ะ
ใส่บ่ได้หรอกป้าเดี๋ยวสิได้สิพิจารณาอยู่ตัวใดใส่ได้
ไปเบิ่งดู มาซุปเบิ่งดูโซ่ดู
อ๋อ ผู้เปิดเรียกเอาตัวหนึ่ง
ฮ่าซุปโซ่มันสิได้บ่ล่ะ
<laughs> นั่นขนาดนี้ครับเดี๋ยวเป็นหุ่นผู้หญิงใส่ครับพี่น้อง
ใส่ M ดินี่
นี่ขนาด M M ก็ยังรัดนะครับพอดีครับมันเป็นไส้ของผู้หญิง
เออ
เป็นไส้ของผู้หญิง
เบิ่งดูโก้วะ
M นะครับพี่น้องครับเบอร์ M
ใส่พอดีบ่อ้วน
เออกับพอดีมันก็
อันใส่ตัวใหญ่มันสิอ้วนน่ะ
เออมันก็เป็นเบอร์ M ลุงก็ต้องพูดเรา XL นะครับ
XL
แต่ลุงก็ได้แล้วล่ะ แต่ว่ามูซุ่มที่ว่า เออเฮ้ เออใส่เบอร์ L นะครับ
อืม
ก็เป็นสรุปแล้วงวดนี้มันเหลือตั้งแต่ ของผู้หญิง
อืม
<laughs> เหลือตั้งแต่ผู้ใดก็ใส่งามมือเก่า
แม่น
เลือกเอาป้าเอาตัวหนึ่ง เอาสีเดียวเอาสีก้อนเนาะเดี๋ยวให้ป้าตุ้ยเป็นคนมีโอกาสเรียกก้อนหมูครับ
ดีก่อนเนาะ หน้าที่ท่องหน้าที่ท่อง
หน้าที่ท้องเรียกเอาคำมักสีไหนนะครับ พี่น้อง
โอ้คือโชคดีก่อนหมู่แต่ว่าผู้เปิดกล้องเนี่ย เตี้ยเอาสั่น
<laughs>
สามีเลือกซอยเอาตัวนี้ว่าสั่นว่า
สามีเรียกซอยลุงเรียกซอย
ขอบคุณมากมากค่ะเฮงๆรวยๆเด้อผู้ให้มากก็ได้
ครับขอบคุณน้องสอยหลายๆน้องสร้อยทองครับจากนครนายกเป็นคนร้อยเอ็ดครับ
อ่า
แล้วก็เพิ่นแสดงว่าเพิ่นสั่งเสือมาหลายคักครับสั่งเสือมาหลายคักว่าสิได้เรียนสงกรานต์ว่าสิได้ขายสงกรานต์สั่งมาหลายหมื่นบาทอยู่นั่นล่ะแต่ว่าเอาไปมาสงกรานต์แล้วเจอโควิด
อืม
3 ปีแล้วเด้อน้องสอยเอ้ย <laughs> บ่ได้ปีนี้ก็บ่ได้ใส่หรอกบ่ได้ใส่เรียนสงกรานต์บ่มีหยังมันใส่ได้ทุกนั่นล่ะป้าแม่นบ่
แม่นอยู่ใส่ไปรวด
เออมันใส่ได้ทุกนั่นล่ะ
ใส่ไปเที่ยวก็ได้นี่
ครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็เสียไว้สักนี้ก่อนครับคลิปเปิดเสือเสื้อป้าตุ้ยเปิดเสือไอ้จากนครนายกครับ บ่เป็นพัสดุตกหล่นเด้ <laughs> อันนี้เพิ่นมาส่งให้ตั้งแต่2
<laughs>
ทุ่มเคอรี่มื้อวานนี่เพราะมื้อวานผมบ่ได้อยู่ไปเบิ่งเขาคัดเลือกทหาร
เออเขามักมาส่งดึกๆเดี๋ยวนี้ส่งตอนค่ำ
ไปแล้วป้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ครับพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณน้องสอยหลายๆเอาได้บุญได้บุญหลายๆแจกเสื้อซื้อเสื้อฝากเสื้อมา
รวยๆสุขภาพแข็งแรงห่างไกลจากโควิด
รวยๆห่างไกลจากโควิดล่ำๆรวยๆเงินไหลกองทองไหลมาเด้อไปแล้วพี่น้องบาที่เนี่ย
แมน
เอาสวัสดีครับ